กิจกรรมบนเว็บไซต์ หลอมแร่แปรโอสถ มาผสมน้ำยา potion แลกรับ 120 Primogems จิ้มจิ้มแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นกิจกรรมในเว็บไซต์กันทุกคน โดยเราจะได้รับถึง 120 Primogems เลยทีเดียวนะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้สามารถเติมผ่าน UID ได้ครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่ในเกมของเรานะครับ โดยกิจกรรมนี้เพื่อนๆสามารถเข้าจากหน้าตัวเกมได้เลย มาที่กิจกรรมพิเศษตรงนี้ครับผม แล้วก็จะเจอกับหัวข้อนี้ หลอมแร่แปรโอสถครับ กดไปที่กิจกรรมแบบนี้ได้เลยครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะลิงก์เข้ามาในหน้ากิจกรรมแบบนี้ครับ อันดับที่ 1 เลยนะครับผมดูเรื่องของการล็อกอินให้เรียบร้อยนะ เช็ค UID ด้านบน มุมซ้ายบนให้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วเรากดเข้าสู่กิจกรรมได้เลยครับ นี่ ในงานนิทรรศการของสถาบันไม่มีใครมาเล่นแผงภาควิชาทฤษฎีธาตุเลยนะ มันเป็นเกี่ยวกับน้ำยา potion คนทั่วๆไปเนี่ยอาจจะเข้าร่วมได้ยากหรือเปล่า ไพมอนก็เลยเสนอว่าน่าจะเป็นแบบทำเกี่ยวกับธีมคู่มือ potion สำหรับคนทั่วๆไป ก็เลยต้องไปขอให้ตัวของนาฮิดะครับกับไซโนมาช่วยหน่อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะเจอกับหน้าเริ่มผสมแบบนี้นะครับผมก็กดเริ่มผสมได้เลย เพียงแค่คุณเนี่ยใส่วัตถุดิบลงไปนะครับแล้วก็ตั้งไฟหน่อยก็จะได้แล้วครับกับ potion นะ แต่คราวนี้เราต้องดูสูตรกันหน่อยแล้วเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็เติมน้ำลงไปหน่อยครับผมมิ้นท์น้ำเปล่าแล้วก็หินเรากินหินด้วยเหรอ เสร็จแล้วกดคนหม้อครับ กดไปที่ไม้กวนขยับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาครับผมแล้วก็เร่งไฟด้านล่างหน่อย นี่กดปุ่มนะครับ กดเหยียบลงมาเหยียบลงมา เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้รับตัวของน้ำยา potion ครับคลิกขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้น้ำยา potion หน้าร้อนกระตุ้นสมองครับ สูตรเนี่ยก็จะถูกเก็บลงไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือตัวอย่างการทำยาครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยคลิกที่นาฮิดะนะครับผมนาฮิดะมาอยู่ข้างๆเนาะนาฮิดะก็บอกว่าฉันเนี่ยพอจะแบ่งวัตถุดิบให้เธอได้นะ เราก็กดรับวัตถุดิบจากนาฮิดะได้เลยครับ เราก็จะได้มาเป็นตัวของอาจิวหนักนัทนะครับผม frog แล้วก็ crystal ore นะครับ เสร็จแล้วเราได้วัตถุดิบ 3 ชิ้นนี้มาจากนาฮิดะเราก็ไปกดผสมได้เลยครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการใส่กบลงไป แล้วก็ใส่เจ้าผลนัดตัวนี้ลงไปนะครับผมแล้วก็รอบนี้เติมเป็นน้ำมันสักหน่อยนี่เลยนะครับผมใส่ลงไปครับ กดคนไปครับผม ซ้ายขวาซ้ายขวาเร่งไฟอีกหนึ่งทีโอ้ยควันออกมาแล้วเหมือนจะผิดแล้ว ได้มาเป็นน้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่งครับ อุ้ย ไม่มีน้ำยา potion ที่ผสมแล้วได้ผลโปรดลองใหม่อีกครั้ง ผสมล้มเหลวนะครับผมจะสังเกตว่าหลังจากที่เราผสมล้มเหลวเนี่ยเราไม่เสียวัตถุดิบนะครับผมเราก็กดสามารถผสมใหม่ได้ทุกคนเอาอีกรอบหนึ่งครับคราวนี้เติมเป็นน้ำเปล่าบ้าง คนใหม่ครับ เร่งไฟไปแล้วก็จะได้เป็นน้ำยาตัวนี้มาทุกคนนี่เลยเครื่องดื่มสดใสแบบ double ของนาฮิดะครับ เรียบร้อยแล้วกดผสมต่อไปแต่บังเอิญว่าเราเนี่ยไม่มีวัตถุดิบแล้วนะครับผมทำยังไงดีเราจะไปหาวัตถุดิบมาจากไหนดีให้เรากดนี่เลยครับด้านบนตรงนี้เลยที่เป็นสัญลักษณ์ quest เนาะนี่เลยครับเสร็จแล้วนะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเขาเนี่ยจะมีกล่องวัตถุดิบอยู่นะครับผมเราสามารถมารับวัตถุดิบจากตรงนี้ได้เลยโดยเขาจะมีเงื่อนไขให้เพื่อนๆเนี่ยทำนิดหน่อยครับอย่างเช่นเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หลักของเขาล็อกอินเข้าเกมใช้เรซิน40ครับแล้วก็ไปนี่เลยดูหน้าเกมกล7อัจฉริยะครับเราเรียบร้อยแล้วก็กดปิดไปได้เลยจากนั้นเราก็ทำการกลับมารับตัวของวัตถุดิบทั้งหมดได้เลยครับผมก็จะได้รับวัตถุดิบมาเพียบเลยเสร็จแล้วกดปิดไปได้เลยครับถัดมาครับผมเราจะมาดูด้านข้างตรงนี้ทางขวามือนิดนึงนะครับผมหัวข้อที่1ตรงที่เป็นรูปกล่องนะครับเขาเนี่ยก็จะให้เราผสมน้ำยา potion ทั้งหมด16 ขวดด้วยกันปัจจุบันผมผสมไปแค่2เท่านั้นเราเนี่ยก็จะต้องผสมไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีวัตถุดิบพิเศษจากนาฮิดะแล้วก็ไซโนที่จะมาในแต่ละวันด้วยครับกดปิดหน้านี้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูหัวข้อด้านล่างอีก1อันครับผมนี่เลยจะเป็นตัวของน้ำยา potion ที่เราผสมไปเนาะปัจจุบันนะครับเราผสมไป2สูตรด้วยกันนะ ซึ่งแต่ละสูตรนะครับเพื่อนๆสามารถมากดรับตัวของโมล่าได้นิดหน่อยนะครับผมในทุกๆสูตรเลยครับพอเราได้สูตรมาเนี่ยเราสามารถมากดปุ่มตรงนี้ได้ด้วยครับผสมทันทีครับผมตัวนี้จะเริ่มเสียวัตถุดิบจริงนะครับเมื่อกี้เราจะเป็นเหมือนเป็นรอบทดลองครับผมกดยืนยันไปแบบนี้ครับ เราก็จะขึ้นว่าผสมสำเร็จครับผมเสร็จแล้วเราจะมาผสมสูตรอื่นๆกันต่อเนื่องนะครับผมโดยสูตรอื่นๆเนี่ยให้เราอ่านจากคำอธิบายของเขาครับอย่างเช่นสูตรที่3นี้เนี่ยครับผมเป็นแซนกริสปูป้านะครับผมเรากดเริ่มผสมไปครับผมอย่างรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของปูป้าตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวของมะพร้าวนะครับแล้วก็น้ำมันทุกคนแล้วเราก็จะได้รับน้ำยา potion มาครับเป็นสูตรที่3ครีมหอมละมุนครับผมเราก็กดผสมถัดไปครับได้แล้วสูตรที่3เรียบร้อยนะครับผมยังมีอีกหลายสูตรมากๆเลยนะครับให้เราลองเนาะ Starch Room อยู่นะครับผมเขาบอกว่าให้ผสมแร่เรืองแสงกับ Starch Room มาลองดูกันครับแร่คริสตัลนะครับผมกับ Starch Room ใส่น้ำมันลงไปลองคนครับอันนี้เป็นสูตรที่4สำเร็จไหมนะเอ้ยสำเร็จนี่เลยสูตรที่4ของเราครับสารอาหารพืชสะดวกใช้ประจำบ้านครับใครอยากลองลุ้นด้วยตัวเองเนี่ยก็ลุ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยสายลอกเนาะก็สามารถมาลอกผมไปได้เลยครับวัตถุดิบของเราจะหมดแล้วนะครับผมเหลือแค่3อย่างเท่านั้นเนาะเราก็เอา3อย่างนี้นะครับไปลองหาดูในสมุดสูตรของเรานะครับอย่างเช่นนี่เลยนะครับน้ำยาที่ไม่รู้จักอีกหนึ่งสูตรที่ผมได้มาในวันแรกก็คือตัวของพีชกับตัวของผีเสื้อครับผม เราลองใส่ลงไปครับพีชผีเสื้อรอบนี้ลองเติมเป็นน้ำดู แล้วก็กวนครับเร่งไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วอีกหนึ่งสูตรนะครับผม ชึบชึบก็จะได้ออกมาเป็นเครื่องดื่มพีชผีเสื้อนะครับผมกดผสมต่อไป ตอนนี้วัตถุดิบเนี่ยของผมเนี่ยมันเหลือเพียงอย่างเดียวเนาะแสดงว่าก็ไม่ได้แล้วครับ ไม่สามารถผสมเพิ่มเติมได้แล้วครับ เราก็กลับมาที่หน้าหลักนะครับผมแล้วเราก็ไปที่ตัวของสูตรที่เราได้มาทั้งหมด กดรับเงินก่อนเลยครับนิดๆหน่อยๆครับผมเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะกลับไปที่ตัวของกล่องตัวนี้นะแล้วเราจะสังเกตว่าณวันแรกนะครับเราผสมไปแล้วนะครับทั้งหมด 6 สูตรนะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราผสมทั้งหมด 16 สูตรด้วยกัน ในวันแรกนี้นะครับผมจะสังเกตว่าผมเนี่ยได้ทำการผสมไปแล้วนะครับผมทั้งหมด 5 สูตร ความคืบหน้าเนี่ยก็จะขึ้นว่า 5/16 แบบนี้นะครับผมแต่พอเราไปที่ตัวของกล่องนะ เราเนี่ยได้ทำการผสม potion ไปแล้วนะ ทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันก็คือ 6 ขวดด้วยกันนะครับเราซ้ำกันไป 1 ครั้งเนาะเราก็เลยจะได้รับของรางวัลนะครับผมสำหรับวันแรกนี้นะ ก็คือแบบ 2 ขวดได้รับ 20 Primogems แล้วก็ 4 ขวดได้รับอีก 20 Primogem ครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถค่อยๆทำจนครบทั้งหมด 16 ขวด เพื่อนๆจะสามารถได้รับ 120 Primogem ครับ โดยในแต่ละวันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีตัวของตัวละครนะครับมาใบ้ตัวของสูตร แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ quest ในแต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ตัวของวัตถุดิบต่างๆ ไปผสมครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 3-5 วันนะครับในการที่เราเนี่ยจะค่อยๆเก็บสูตรเก็บเพชรจนครบนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวของกิจกรรมเนี่ยผมทำในทุกๆวันเนาะแล้วได้สูตรครบแล้วนะครับผมก็จะเอามาบอกเพื่อนๆกันอีกหนึ่งรอบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลองลุ้นเองนะก็ลองลุ้นได้เลยครับในวันแรกนี้นะใครที่ลอกสูตรของผมไปได้ก็ลอกไปได้เลยครับและของรางวัลทั้งหมดนะครับผมก็จะส่งเข้ามาในเกมในจดหมายของเราทันทีนะครับเราก็สามารถมากดรับได้เลยครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมหลอมแร่แปรโอสถที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้นะครับผมอย่างน้อยนะครับใครที่ไม่ได้เล่นเนาะก็อย่าลืมเข้าเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็ไปรับวัตถุดิบเตรียมเอาไว้นะส่วนสูตรเนี่ยไปรอลอกคนอื่นได้แต่ว่าวัตถุดิบต้องรับในทุกๆวันนะครับผมอย่าลืมไปทำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 109,455 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็คุณหมอก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.